ううもういいの、ね、だ、おじいちゃん。

ลำดานเด๋ยวกลองมาได้ค่ะโอ้ไดิข่ายแผลเาี่ยใต้น้ำหมดดิข่ายเนยี่ย 两手，两手。 kill ha huh? 嗯，买套玩喽。Kill。杀个王脸。搞点。 ตีเจ้าไปเปล่ารคโอ้มาหดสิสิส Eww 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 Eww